สวัสดีครับ ก่อนอื่นขอฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจตามคลิปต่อไปครับ ครับผมวันนี้ พามาชม สมุนไพรอีกหนึ่งชนิดนะครับ ที่มีชื่อว่า ต้น อัญชันหรือต้นดอกอัญชันนะครับ สำหรับ ต้นดอกอัญชันนี้ ก็มีสรรพคุณทาง ด้านยาอยู่ มากมายนะครับแต่ก็จะเอามาพูด เพียง นิดหน่อยนะครับ สำหรับสรรพคุณของ ต้นดอกอัญชันครับ ต้นดอกอัญชันนี้ก็จะ ใช้ดอกนะครับใช้ดอกครับดอกที่มีสีสวยสดงดงามนะครับ ใช้ดอกมาทำ ให้มีประโยชน์ทางด้านอาหารและด้านยานะครับ ประโยชน์ทางด้านอาหารก็จะนำดอกมา คั้นเอาน้ำนะครับ คั้นเอาน้ำ ไป หุงข้าวก็ได้นะครับหุงข้าวให้เป็นสีนะครับมีสรรพคุณทางยา ทางด้านยานะครับ แล้วก็หุงข้าวข้าวก็จะเป็นสี ตามดอกไม้นะครับ และก็ นำมาต้มนะครับนำมาต้มรับประทานนะครับ นำมาต้มรับประทานใช้ดอกนำมาต้มรับประทานนะครับ พอสมควรนะครับ สรรพคุณ ทางด้านยาก็ ดอกนี้ ถ้านำมาต้มก็จะช่วย ขับปัสสาวะนะครับขับปัสสาวะ ทำให้หัวใจ สดชื่นนะครับทำให้หัวใจสดชื่น ทำให้หัวใจ มีความสดชื่นนะครับกระปรี้กระเป๋านะครับ กระปรี้กระเป๋า เวลาต้มก็ คั้นน้ำแล้วมาต้ม ผสมกับ น้ำผึ้งนะครับ น้ำผึ้งก็จะมีรสชาติอัน อร่อยนะครับ และก็เป็นยานะครับเป็นยาช่วยขับปัสสาวะ ช่วยขับปัสสาวะ บำรุงหัวใจทำให้หัวใจสดชื่นกระปรี้กระเป๋านะครับ แล้วก็ นำใบนะครับนำใบ นำดอกนะครับนำดอกนั้นมาคั้น เอาน้ำนะครับเอาน้ำ มาย้อมผมนะครับจะช่วยให้ผมนั้นมี ความแข็งแรงนะครับดกดำนะครับ สำหรับน้ำ คั้นดอกอัญชันแล้วเอามาสระผมมาย้อมผมนะครับ จะช่วยให้ผมนั้นมี ความแข็งแรงนะครับดกดำนะครับ ถ้านำมาต้มรับประทานนะครับนำดอกมาต้มรับประทานก็จะช่วยทางด้านสายตานะครับ บำรุงสายตานะครับทำให้สายตานั้นดีนะครับ ทำให้สายตานั้นดีนะครับ ช่วยขับปัสสาวะนะครับขับนิ่วนะครับ บำรุงหัวใจทำให้หัวใจสดชื่นนะครับกระปรี้กระเปร่านะครับ สำหรับดอกอัญชันนำมาต้มนะครับ นำมาต้มรับประทาน แล้วก็นำไปทำเป็นอาหารนะครับนำไปทำเป็นอาหาร ก็จะมีประโยชน์นะครับ นำไปทำขนมนะครับก็จะมีประโยชน์ทางด้านยาเหมือนกันนะครับ สำหรับ ดอกอัญชันนะครับ ก็หามาปลูกไว้นะครับหามาปลูกไว้แล้วก็ ศึกษาดูว่าใช้มีประโยชน์อะไรบ้างนะครับ ก็มีประโยชน์ทางด้านยานะครับ มีประโยชน์ทางด้านยา สำหรับดอกอัญชันนะครับเป็นสมุนไพร แล้วก็เป็น ช่วยในด้าน ทำให้อาหารนั้น น่ากินน่ารับประทานนะครับ ทำให้อาหารนั้นน่ากินน่ารับประทาน ประโยชน์ทางยาก็จะช่วย ในด้าน บำรุงหัวใจนะครับบำรุงหัวใจ ขับปัสสาวะนะครับขับปัสสาวะ ทำให้ผมดกดำนะครับรากผมแข็งแรงนะครับ ต้านอนุมูลอิสระนะครับ ช่วยต้านอนุมูลอิสระ คนก็ นำมา ทำเป็นอาหารแล้วก็นำมาทำเป็นยานะครับครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ